เดี๋ยวเจอกันกลับด้วย
พอได้อยู่นะพอได้มุมดี
ได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ
คนโดดข้ามรั้วทำไงดี โอ้โหจะตายเอา โดดข้ามรั้ว น่ารัก
ได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ
ตามมาส่งไม้ให้อย่างเดียวเลย ดูข้างหลังด้วยนะให้เดินข้างด้วยนะ ดูข้างหลังด้วยนะ
ข้างหน้ายังไม่ได้ยินเลย
ฮัลโหล โอเค
เออ
ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยใช่ไหมฮะ อ่ะ
คำถามแรก
ถามว่า
เหนื่อยไหม มีคนหนึ่งเหนื่อย
เมื่อยไหมอ้าว
ต่อ
เมื่อยไหม
รักไหม รักใคร
ไปแล้วงอน
พีพีบิวกิ้น
อ๋อ โอเค ก็ ดีใจมากเลยนะเพราะว่า นี่เราไม่ได้แบบรวมพลคู่กันนานยัง
นานเท่าไหร่ จะ1 ปีแล้ว
50 ปี 50 ปีเหรอ สาบานไม่ได้โกหก นานมากนานจนจำไม่ได้เลย
มานานยังมากันนานได้ยังครับ กี่โมงกี่โมง
ใครมาเร็วสุด
5 โมง
กี่โมงกี่โมง
มากี่โมงมากี่โมง
เมื่อกี้
ตี 2 7 โมงเช้า
สี่
ใครมาเร็วสุดให้มาอยู่ตรงนี้นะ
ใครมาเร็วสุดประมูลกัน เท่าไหร่เท่าไหร่กี่โมง เที่ยงคืน อยู่ที่ไหน อยู่ในงาน
เอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมา
ผมมาก่อน ผมมาเป็นสิบ
นี่คนนี้บอกฉันมาก่อน
ทำไมอ่ะ มาชาติที่แล้ว ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
โอเคไหมโอเคไหมวันนี้ครับ ไม่ได้ยินเลย
พีพีรู้สึกไงบ้างวันนี้
รู้สึกอะไรนะ ฉันรู้สึกสวยพี่เขาบอก พี่เขาพูดนะ
เหรอ
ไม่ได้พูดเองนะ
หมายถึงตัวเขารู้สึกสวย
ตัวเขาสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
เธอรู้สึกไงบ้าง
ก็
ฉันรู้สึกหล่อ
อันนั้นไม่ใช่วันนี้อันนั้นตลอด ไม่กับตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ ก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มาแบบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้กันนานนะหมายถึงว่าของพีพีก็อาจจะมี ของพีพีบ้างผมก็อาจจะมีแบบมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้บ่อยทั้งคู่แต่หมายถึงว่ากับ
อืม
ที่แบบมารวมพลแบบนี้ทั้งสองคนก็นานนานจริงแล้วก็ผมว่าบรรยากาศมันอบอุ่นเหมือนเดิม
นานมากนานมาก ใช่ใช่ใช่ครับผม
อบอุ่นเหมือนเดิม มีใครที่แบบมาทุกทีเลยรวมพลทีไรมาทุกที
ดีใจ
มีใครมาครั้งแรกบ้าง
อ้าว อ้าว
มีใครมาครั้งแรก มีใครเจอพีพีวันนี้ครั้งแรกบ้าง
มีใครเจอบิว
โกหกเห็นทุกทีเลยโกหก โกหก
อ่ะแล้วมีใครเจอบิวกิ้นครั้งแรกบ้างครับ
โกหกนี่ก็โกหก เห็นทุกที ครั้งแรกเหรอ มาจากที่ไหน Where do you come from? มาเลเซียโอ
มาเลเซีย้
ไต้หวัน中国啊你好你好大家好ฮะ ฮะ ครั้งแรก ครั้งแรกเหรอ Thailand Thailand มี China China
อ่าใช่นะ
มีชาติไหนอีกมีชาติไหนอีก มาเลเซียมาเลเซีย จงกัว
ใช่ใช่กัวใช่กัว
ก็เป็นภาพที่แบบประทับใจนะเพราะว่าหลังจากที่โควิดคลี่คลายนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราสองคนก็เริ่มทำงานช่วงโควิดอะไรเงี้ยพอโควิดเริ่มคลี่คลายเราได้เจอกับ
อืม ครับ
แฟนๆ ชาวไทยที่เหมือนกับว่าอาจจะเดินทางยากลำบากมาไม่ค่อยได้เจอกันนะครับรวมถึงแฟนๆต่างชาติที่มีโอกาสบินเข้ามารวมถึงตัวเราก็มีโอกาสได้ไปในหลายๆที่ได้ไปเจอแฟนๆหลายที่ดีใจมาก
ครับ ดีใจไหม ดีใจไหม
ถามใครเนี่ย
ฮะ
ถามฉันหรือถามเขา
ถามเธอถามเธอถามเธอ
ดีใจสิดีใจสิดูดิมันเป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นนะอบอุ่น
เนาะ เหมือนเราไม่ได้เจอกันประมาณแบบนี้เลยเนาะประมาณเกือบปีใช่ไหมครับ
ช่วงนี้พี่พีทำอะไรยุ่งกับอะไร ทำเพลง
มีปัญหาหัวใจ ช่วยได้ปะล่ะ
D Health Plus ศูนย์ประกันสุขภาพคนเจนใหม่ ปัญหาหัวใจปอดตับอะไรไม่มีปัญหาจบไปแล้ว
ได้หมดได้หมด
จบไปแล้วนี่ดูด้วยเราใช้พื้นที่เขาเดี๋ยวเขาไล่เราทำไง ฮะ
ช่วงนี้ทำอะไร
ช่วงนี้ถ่ายภาพยนตร์
แล้วมีปัญหาเปล่า
เหนื่อยนั่นเอง <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ ผมไม่ค่อยแบบมีงานแบบออกมาเจอ
อ่า บิวกิ้นเขาเหนื่อยขอกำลังใจให้เขาหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงกรี๊ดให้บิวกิ้นหน่อยสักนิดนึงได้ไหมครับ
พี่เห็นนี่ป่ะ
อ่า
เนี่ยมันคือรันเวย์
อ๋อ
ขอแบบ MUT ได้ป่ะ แล้วขอร้องเพลงด้วย แล้วขอเดินด้วย inner แบบ อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนที่ไปเดินมา
เหมือนเธอเหรอ
อย่างเงี้ย หน้าแบบ fierce fierce อ่ะ
เขาพิมพ์มาว่าขอแบบมั่นใจ
สวยมั่นใจ
ไม่กลัว เจ้าเหรอ
ไปสิ3 2 1ไป
จักรวาลที่หมุนไป อยากจะไปเป็นแสงเป็นดาว
ยังไม่ถึงฮุกเลย
ฟุกเหรอ จักรวาลนี้คือเธอ เดี๋ยวด้วยกันไหมล่ะ
ได้ไปสิ
เธอคือความงดงามมันเฉิดฉาย คือคุณค่าในเธอ
พอละเดี๋ยวเกิน7 วิเขามาเรียกค่าลิขสิทธิ์
เขาปรับแล้วเนี่ย
อะไรนะฮะ ใครก็พูด
พูดถึงความรู้สึกหน่อยได้ไหมเจอทุกคนเอาแบบจริงๆละ
ได้ เอาจริงๆนะก็อย่างที่บอกจริงผมว่า
จริงละ
ทุกครั้งที่ได้แบบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการ รวมพลหลังงานหรือว่าเวลาที่เป็นแฟนมีตของพีพีหรือแฟนมีตของตัวผมเองอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น moment ที่ อบอุ่นนะหมายถึงว่ามันเป็น moment ที่เราได้มา ร่วมอยู่ในมวล ความรู้สึกที่ดีร่วมกันแล้วก็ได้มีความทรงจำที่ดีในทุกๆครั้ง แล้วก็ นึกภาพออกไหมยิ่งแบบหมายถึงว่ายิ่งเรามากันแบบพร้อมหน้าได้เจอเนี่ยผมได้แบบเห็นหน้าแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนแบบ get ไหมถ้ามันเป็น impact อะมันจะยิ่งใหญ่มาก
ขายของ
ใช่ฮะแล้วถ้ามันแบบได้2 วันด้วยนะมันจะแบบ อย่างนี้เลยอ่ะโห ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยรับงานร้องเพลงด้วยเดี๋ยวมันไม่ fresh มีใครไป Tempo บ้างครับ
นี่
เออ
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไงจะไป
ลองไม่ไปดิ
จะทำอะไร
ฮัลโหลคุณมนตรี ตัดถังออกซิเจนตู้ปลาให้หมดเลย มีใครยังไม่มีบัตรบ้าง
ทำไงอ่ะจะแจกเหรอ
Live streaming ยังมีอยู่ กดโค้ดกันได้นะครับดูได้แบบเต็มจอจอใหญ่เลยใครแบบเพื่อนเยอะก็ซื้อมาดูรวมกันสนุกดีแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่คนเดียวอยากดูหลายจอก็สนุกเหมือนกัน ฮะ จ่ายให้หน่อยเหรอ ช่วงนี้ถ่ายหนังเดียว
บิลกินอ่ะเขาจะตอบแทนด้วยโชว์ที่ดีไง มันคือเรื่องของการลงทุน เหมือนดีเฮลพลัส
<laughs> พูดได้ดีพูดได้ดีพูดได้ดี
อะไรนะ ทำหน้าบิลกิน อ๋ออยากให้บิลกินทำหน้าแบบนี้
พีพีจะมีเพลงใหม่แล้วนี่ ขายของหน่อยสิ เพราะมากยังไม่ฟังเลย
พอไหมพอไหม
ท่อนฮุก
ยังไม่ปล่อย
ท่อนฮุกร้องไง
ดีไหมดีไหม เลิศ ปัง มาก มากคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ เขาไม่ได้ให้ผมฟังหรอก
แล้วทำไมร้องได้อ่ะ
ฮะ ร้องยังไงนะ
อ๋อ
ดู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 ดีดู อะไรเนี่ย ตะกี้พี่ข้างหน้าเขาบอกจบงานแล้วพี่
เขามีโพยข้างใน
เฮ้ยอ๋อ เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
อ่า ดังๆนะ
ถามสามคำถาม
โอเคมีใครมีคำถามไหมครับ เฮ้ยโอ้โหให้ใครถามดีอะ เอา ใครมีคำถาม วันนี้เดี๋ยว favor งานหน่อยขอคนถามใส่เสื้อสีชมพูได้ไหม เอาคนไหนพีพีเลือกก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวเลือกเสร็จเดี๋ยวจะถาม
ไม่ถึงเราถามเขาเหรอ
เขาบอกว่า เราข้ามข้อไปข้อหนึ่งขายแฟนมีตต่างประเทศหน่อย ขอขายของก่อนได้ไหม ขายให้หน่อย
อ่ะ ก็ BKPP Fan Meeting นะครับ Asia Tour นะครับรอบนี้เราก็จะไปกันที่โตเกียวโอซาก้าโซลแล้วก็มะนิลาเนาะ
ใช่ครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง10 4 4
4ถึงเท่าไหร่
4 6 8 10
อ๋อ
เอาแล้วไปผมรีบ เอาไปบอกวันไปที่ผ่าน
4 ถึง 10
บอกวันไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร4 6 8 10บือเมื่อกี้ล้าง4 6 8 10
4 6 8 10
เจอกันได้ตามเมืองต่างๆเพราะว่ารอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่จริงๆแล้วเราก็มีการrearrange
พระ ใช่ครับผม
เขย่าโชว์ใหม่เขย่า
เขย่าอ่ะเขย่า อ่ะเธอเขย่าเธอเขย่า
เฮ้ยมันเขย่าได้มันเป็นสัญชาตญาณมันมาเอง
อ๋อ
ถ้าพยายามแล้วมันไม่ได้ ก็นั่นแหละใครที่ อยู่ที่ประเทศนั้นๆนะครับก็ มีเมืองไหนที่อยู่ใน ฮะ อะไรนะ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน
ไทยแลนด์หรอ What about Thailand ก็ถ้า4 6 8 10เต็มอะไรเงี้ยไทยแลนด์ก็ใกล้ๆนั่นแหละ
อดแล้วล่ะ อดแล้วล่ะ ไปเทมโปก่อนแล้วกันเทมโป ฮะ
อ่ะสามคนถามอ่ะ ถามใครของเสร็จแล้วถามอ่ะสัญญาอ่ะมาเลือก
ขอคนเสื้อชมพูแล้วกัน เฟเวอร์งานเขาด้วยสวัสดีครับ เอาพี่คนนี้พี่คนนี้ พี่คนนี้ถามว่า วันเกิดให้ birthday ให้หน่อยอ่ะ คำถามแล้ว
มันไม่ใช่คำถามขอคำถามได้ไหม
คำถามอ่ะคำถาม ถามว่า
อะไรนะ
บิวกิ้นกับพีพีจะใส่ชุดครุยถ่ายรูปกันเมื่อไหร่ คืออย่างนี้นะ คืออย่างนี้สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตชี้แจงนะฮะ คือผมเองเนี่ยยังไม่ได้ถึงช่วงของการรับปริญญา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะมาถ่ายรูปด้วยเขาก็แค่ใส่ชุดแล้วก็มาเท่านั้นเอง ง่ายมากอยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า
แล้วทำไมตอนของฉันเธอไม่ใส่อ่ะ
ก็ฉันยังเรียนไม่จบไง แล้วใส่ได้ไงเรา เมื่อไหร่
คำถามเดียว ไม่ได้เลยนะ เธอไม่ได้เป็นคน
อีกคนนึงอ่ะที่สรุปไม่ตอบ
ตอบไปแล้ว
อ๋อ อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้อ่ะคนนี้คนนี้ ที่ถามว่า
นี่จะจัดงานรับปริญญาไหมคะ
บิวกิ้นจะจัดงานรับปริญญาไหมคะ
จัดบ้างไม่จัดบ้างเลยอะ จัดไหมใครอยากจัดไหิม
จัดส จัดสิ
เออ
เจอกันที่ธรรมศาสตร์รังสิต แต่ไม่รู้พีพีจะไปเปล่า ไม่รู้เขาจะขับรถซิ่งของเขามาหรือเปล่า
เขาไปไหนรังซิสเหรอ
รังสิต
รถพัง เขาไปรังซิสรถพัง
รถพัง ปีนี้น้ำไม่รู้จะท่วมหรือเปล่า
น้ำท่วมก็มีรถคันใหญ่ๆแล้วนี่ เอาไปยืมได้ปะล่ะ
ขับกลับไปเลย ขับกลับไปเลย
คำถามสุดท้าย ขอไปกลางๆนะ
ไป
มาไหม ขอทางนะครับขอทางนะครับ ขอทางนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย คำถามสุดท้ายเรื่องมีอยู่ว่า เร็วคนจำนวนมากคาดหวังนะคะ
วันแม่ไปไหนนะ แม่ไปไหนนะ วันแม่ไปไหน
วันแม่ไปไหนมา
วันแม่ไปไหนมาขอนึกก่อน
วันแม่ไปไหนมา
เหมือนจะถ่ายหนังนะ ใช่ป่ะวันแม่ทำอะไร
วันแม่เขาก็ต้องอยู่กับแม่ไง เขาก็ต้องแบบมีโมเมนต์กับครอบครัวอะไรอย่างงี้ไง ไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อ ขอเหตุผล ไม่เห็น ก็เหมือนกันไงไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่รัก
อ๋อ มา แถมอีกคำถามหนึ่ง
เข้าใจไหม เราจะกลับได้ยังครับ
บ้านผมไกลด้วย อ่ะ
อ่ะ
ฮะ อะไรนะ มือ photobook มือใคร อ่ะไหนลองดูมือสิ ไม่ใช่เป็นมือ stand-in
ดับฝันเหรอ
ไม่อยากโกหกไงไม่อยากโกหก เดี๋ยวหาว่าโกหกกันแต่ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้
ไม่เชื่ออีกแล้วเหรอ
ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้แล้วก็นี่อย่างงี้นี่
อ๋อ
แต่วันนั้นพีพีเขาไม่ว่างหรอกโหถ่าย photobook มางั้นเขาไม่มาหรอก ถ่ายรูปอันนี้ที่เขาบอกจะกลับบ้านแล้วนี่นะพูดจริงเหรอเนี่ย
เราโดนละเราโดนละ
โอเคโอเค
โดนรวบละโดนรวบละ
มา เฮ้ย
ถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ่ายอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นกล้อง
โอเค
ของทางพีพีกฤษฏ์บิวกิ้นเอ็นนะครับผม
เอาตรงกลางก่อน
ตรงกลางนะตรงนี้นะถ่ายรูปกันหนึ่งรูปครับผม โอ้ข้างบนเป็นไงอ่ะ ข้างบนข้างบนเหรอ bye bye เลย bye bye เธอ bye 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 ส่งให้กล้องหน่อยนะ ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอเป็นวิดีโอนะวิดีโอนะ1 2 3ทุกคนให้นะโอเค1 2 3ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ระวังตกนะ
ฮะ
ระวังตกบ๊ายบาย
นึกว่าจะตดตกใจเลย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ
เจอกันที่ BKPP Fan Meeting Asia Tour นะครับ ช่วงใกล้แล้วอีกแค่
4 6 8 10
4 6 8 10 นะครับ
กันยายนนะครับ
กันยายนแล้วก็ ฝากเพลงใหม่พีพีด้วย ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
แล้วก็ ฮะ ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วเดือนหน้า
ใกล้มากๆได้ข่าวว่าพิเศษมากๆด้วย
พระเอก MV หล่อมาก
เฮ้ยฉันเปล่านะฉันไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่น มันพูดอย่างนี้ได้ไง หล่อจริง อะไรนะ อะไรนะ ใครหล่อกว่า คนละแบบคนละแบบ คนละแบบแต่ว่าเป็นแบบ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นคนไม่ไกล
อ่า
ฮะ รู้ได้ไง ฮะใครเลือกเขาเลือกเองสิ
อะไรนะครับ พีพีว่าหล่อแบบบิวกิ้นไหม หล่อกว่า
เออ
แต่เขาจะน่ารักกว่ามั้ง
แหมกลับบ้านฝันดีกันหมดเลย
อ่า
อะไร แหมถูกใจถูกใจข้างหน้าแล้วถูกใจแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย